ขาไก่ปีกไก่ที่เราเคี่ยวไว้เดือดแล้วก็ช้อนฟองทิ้งไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เหลือน้อยมากแล้ว มีเครื่องต้มยำนะคะ เครื่องต้มยำก็จะมีข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มีมะเขือเทศ มีหอมแดงนะคะ เครื่องต้มยำของโบราณ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มะเขือเทศ แล้วพริกขี้หนูนี่เม็ดใหญ่ๆเนี่ยเราทุบให้แตกแล้วแล้วก็หั่นครึ่ง เดี๋ยวพอต้มขึ้นมาแล้วน้ำจะสวยนะคะ หอมแดงปอกเปลือกเสร็จ อ่าแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเลย เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นคาว ก็เอาเห็ดที่ซื้อมาเป็นแพ็คๆ เรามาตัดตรงโคนทิ้งก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างแล้วค่อยมาฉีก เราเคี่ยวขาไก่ได้พักหนึ่งแล้วก็ช้อนฟองทิ้งจนหมดแล้ว เราเริ่มใส่ปีกไก่นะคะ ที่เราสับเอาไว้ เดี๋ยวปีกไก่ ลงไปเคี่ยวให้ น้ำพอเดือด แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มใส่เครื่องต้มยำกัน เราใส่เครื่องต้มยำไปแล้วนะคะ นี่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง พริกขี้หนู มะเขือเทศ เราใส่ไปเลย เดี๋ยวเราจะเคี่ยว สัก สิบห้านาที แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ นี่ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะ เราใส่น้ำตาลทราย นิดนึงถ้าหม้อใหญ่ขนาดนี้เราใส่น้ำตาลทรายช้อนครึ่งแทนผงชูรส เห็ดที่เราตัดโคนเอาไว้สองแพ็ค เดี๋ยวเราล้างน้ำสักสามน้ำนะคะ เดี๋ยวเราล้างสักสามน้ำแล้วค่อยเอามาฉีก ดอกเนี่ยใหญ่มากต้องฉีก ยาวนะคะเด็ดครึ่ง บางดอกก็กำลังดีเลยกำลังสวย ไก่เปื่อยแล้วนะคะ ก็เอาเห็ดที่เราล้างฉีกไว้มาใส่นะ เดี๋ยวรอให้เดือดดีเราก็จะใส่น้ำมะขามที่เราคั้นเอาไว้นะคะนี่ ข้นมาก เดือดดีแล้ว เดือดดีแล้วเราจะใส่น้ำมะขามแล้วนะคะ เดี๋ยวลองใส่สักสามนาทีก่อนเดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินไป เสร็จแล้วค่ะต้มยำไก่สูตรโบราณ ต้องใส่ให้ถึงเครื่องต้มยำนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ต้องใส่ให้เยอะ ถ้าไม่เยอะไม่มีกลิ่นเครื่องสมุนไพรแล้วก็ไม่เหมือนต้มยำเลยค่ะ จะกร่อย แล้วก็ใส่น้ำมะขามให้เปรี้ยวชูโรงนิดนึง ใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ ใส่เห็ดลงไปจะเป็นเห็ดฟาง เห็ดนางลม เห็ดนางฟ้าได้หมดเลย ใส่หอมแดงด้วยนะคะ เครื่องต้มยำเนี่ยถ้าถึงเครื่องแล้วก็หอมอร่อย แล้วนะคะท่านผู้ชม ตักซดร้อนๆใส่ผักชีฝรั่งโรยหน้า ตักข้าวมากันเลยค่ะ ตักข้าวมาซดพร้อมๆกันเลยนะคะ